เครื่องบดขึ้นรูป e-PELLETER มีขนาดเล็กกระทัดรัดและใช้งานง่าย สามารถนำมาใช้รีไซเคิลพลาสติกที่ใช้ในโรงงานให้กลับมาเป็นเม็ดพลาสติกได้ ด้วยการขึ้นรูปเป็นเม็ดใหม่ เรารับประกันว่าสามารถเพิ่มปริมาณและคุณภาพของผลผลิตที่ใช้วัสดุรีไซเคิลได้ สิ่งที่คุณต้องทำมีเพียงแค่ต่อเข้ากับ Power Supply ท่อลม และเปิดฮีตเตอร์เพื่อเริ่มทำงาน หลังจากอุณหภูมิขึ้นถึงจุดที่กำหนด ใส่วัสดุลงไปในฮอปเปอร์ และทำการฉีดทดลองเพื่อเช็คการทำงานของเครื่อง เมื่อตรวจสอบแล้วว่าวัสดุฉีดออกมาได้ ไม่มีปัญหา ปรับเป็นโหมดอัตโนมัติเพื่อเริ่มทำการรีไซเคิล วัสดุที่ถูกฉีดออกมาจะผ่านท่อเป่าลมเพื่อลดอุณหภูมิ หลังจากนั้นจะถูกตัดออกด้วยใบมีดเพื่อให้เป็นเม็ดต่อไป หลังจากเครื่องจักรทำงานได้สักครู่ สวิตช์ส่วนล่างจะทำงานเพื่อให้วัสดุที่ตัดเม็ดแล้วตกลงไปที่ถังเก็บวัสดุ e-PELLETER มีตัวเลือกสกรูสำหรับวัสดุหลายชนิด เช่น วัสดุที่ใช้ในงานวิศวกรรม LCP PA หรือสกรูสำหรับวัสดุผสมสีที่ต้องการแรงบดมาก นอกจากนี้ยังมีผลิตภัณฑ์ C-PELLETER ที่ติดตั้งเครื่องบดเพิ่มเติมก่อนเข้าสู่เครื่อง e-PELLETER อีกด้วย เมื่อใช้ร่วมกับเครื่องฉีดพลาสติก จะสามารถบดขึ้นรูปรันเนอร์พลาสติกให้กลายเป็นเม็ดได้ทันที เมื่อคำนวณถึงความคุ้มค่าของ e-PELLETER แล้ว หากรันเนอร์ PA66 ถูกทิ้งประมาณ 600 กิโลกรัมต่อเดือน และมีราคาอยู่ที่ 30 เยนต่อกิโลกรัม จะอยู่ที่ 220,000 เยนต่อปี ซึ่งหากการใช้ e-PELLETER EP50-4 โดยรันเนอร์ที่ทิ้งมีปริมาณเท่ากัน แม้ว่าจะรวมค่าไฟและค่าซ่อมแซมแล้ว ยังสามารถทำกำไรได้มากถึง 4.1 ล้านเยน นอกจากนี้เรายังมีตัวเลือกเพิ่มเติมสำหรับความต้องการของลูกค้า รวมถึงเรายังเปิดรับวัสดุสำหรับการทดลองใช้งานของลูกค้าอีกด้วย พวกเรา HOLON SEIKO มีความมุ่งมั่นในการรีไซเคิลพลาสติกด้วยเทคโนโลยีที่เชื่อถือได้